และตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนน้ำพระทัยนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอสามเงาจังหวัดตาก อยู่ในส่วนของเขื่อนภูมิพล สวนน้ำพระทัย สร้างเมื่อประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบห้ารอบ หกสิบ พรรษา สวนน้ำพระทัยสร้างในพื้นที่ สิบหก ไร่ ภายในสวนจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ประติมากรรมสำริดขนาดสูง สี่จุดห้า เมตร อยู่บนฐานหินแกรนิตประกอบด้วย เสาแกนกลางแท่งกลมจำนวน เก้า ท่อน ประกอบกันหมายถึง รัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นมิ่งขวัญ แกนยึดเหนี่ยวความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย แต่ละห่วงประกอบด้วยเส้นกลมห่วงละ สิบสอง เส้นนะครับ รวม หกสิบ เส้น หมายถึงในหลวงของเราทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา อันนี้เราก็จะพยายามให้ดูบริเวณที่กว้างนะครับ ที่เหลือดีเทลต่างๆนี่คงต้องมาเที่ยวมาถ่ายภาพกันเอง ส่วนนี้เข้าได้ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์อืมก็มีมุมถ่ายรูปมากมายเลยนะ เดินเข้ามาเป็นสวนที่ค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกัน แต่เดินได้สะดวกสบายครับ นี่นี่เราถ่ายกันช่วงยามกลางวันนะฮะ สวยงามครับที่นี่ มาครับ มีเวลามาเที่ยวกันส่วนที่สำคัญนะครับ นั่นคือบ้านเรือนไทย มีพื้นที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งไร่สิบห้าตารางวา อยู่บริเวณแม่น้ำปิงตรงข้ามกับสวนน้ำพระทัย สำหรับบ้านเรือนไทยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสอง แล้วเสร็จวันที่ ยี่สิบ ตุลา สองห้าหกสาม ลักษณะเป็นเรือนไทย ขนาด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบ เมตร พร้อมมุกกลางเพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติในส่วนของพระราชกรณียกิจ เป็นแหล่งเรียนรู้และเผยแพร่พระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจอันงดงามของในหลวง รัชกาลที่ เก้า ให้กับประชาชนผู้สนใจนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เข้ามาศึกษา เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยตลอดรัชสมัยของพระองค์ บริเวณนี้เป็นเขตพระราชฐานห้ามเข้านะครับ